มาตรการล่าสุดที่คุยกันก็คือ ถ้าคุณบอกว่าจะมีความต้องการของต่างประเทศ หนึ่งหมื่น ตัว นั่นหมายความว่าต้องเอาโคไทยออกไป ห้าพัน ตัว และเอาโคพม่าเข้ามา ห้าพัน ตัว ก็คือสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งณ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้มอบหมายให้รีเซ็ตระบบทั้งหมดเพื่อที่จะเริ่มสำรวจโคเนื้อใหม่ อาจจะได้ข้อมูลที่มาแสดงให้เห็นว่า แล้วจริงๆปริมาณโคเนื้อที่บอกว่ามันเยอะเนี่ย แล้วทำให้ราคาโคเนื้อตกต่ำใช่หรือไม่ใช่ สาเหตุที่มีมติของคณะอนุกรรมการพัฒนารักษาการตลาดโคเนื้อกระบือและผลิตภัณฑ์แล้วก็ของบีฟบอร์ดเนี่ยค่ะ มองว่าคนที่เลี้ยงโคพม่า คนที่นำเข้าโคพม่าก็คนไทย ทำไมเราต้องไป จำกัดหรือขีดเส้นไม่ให้เขาประกอบอาชีพของเขา เพราะฉะนั้นหลักการที่อนุมัติเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้เอาเข้าเลย เพราะว่าประกาศชะลอการนำเข้าโคพม่าของกรมปศุสัตว์ที่ประกาศโดยท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ มีผลถึงปลายเดือนพฤษภา แต่ปัจจุบันมีมติของบีฟบอร์ดก็ยังไม่ได้มีการนำเข้าโคพม่าอย่างถูกต้องแต่อย่างใด ที่ประชุมบีฟบอร์ดเนี่ยเมื่อ สิบหก พฤษภามีมติเห็นชอบยกเลิกชะลอการนำเข้าโคเนื้อกระบือจากเมียนมาแบบมีเงื่อนไข โดยต้องมีการกำหนดโควต้าการนำเข้าส่งออกให้ชัดเจน ต้องนำโคเหล่านั้นไปคอกขุนที่ขึ้นทะเบียนเท่านั้น ไม่ได้มีการเอาไปขายที่ตลาดนัด และการขุนก็กำหนดว่าจะใช้เวลาขุนประมาณ สาม เดือน แล้วจำหน่ายไปยังต่างประเทศเท่านั้นโดยปริมาณการส่งออกต้องมากกว่าปริมาณโคที่นำเข้า และที่สำคัญถ้าดำเนินการแล้วกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคภายในประเทศ จะต้องมีการพิจารณาว่าจะยุติหรือดำเนินการอย่างไร จริงๆเราเจรจาได้แล้วเพิ่มเติมในส่วนของซาอุดิอาระเบีย แต่ปัญหาก็คือราคาที่เขาซื้อกับคนที่จะรวบรวบรวมโคเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้อาจจะยังไม่ได้เจอกัน แล้วมันไม่ได้เป็นจุดที่สร้างแรงจูงใจ หรือดึงดูดมากพอกับการที่จะขายไป ส่วนหนึ่งที่มันไม่จูงใจก็คือราคาที่คนในประเทศซาอุซื้อเนี่ยมันก็อยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง ซึ่งถ้าซื้อจากไทยไปมันก็คงจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ
เนื้อเถื่อนที่เราสืบสวนนะครับเราพบว่านะครับมีการนำวัวเป็นนะครับจากพม่า ไปผ่านกัมพูชาแล้วก็ผ่านถึงเวียดนามเลย ผ่านด่านชายแดนเลยนะครับส่วนเนื้อเถื่อนที่เข้ามาคือเข้ามาทางมาเลเซียลักลอบเป็นกองทัพมดเข้ามามันจะเป็นเนื้อกล่องเหมือนหมูกล่องนะครับเข้ามาจำหน่ายได้ผ่านทาง Facebook ผ่านทางโซเชียลมีเดียเนี่ยแล้วไปส่งถึงที่โดยรถรถคอกเล็กๆนะครับส่งถึงที่เลยเนื้อเถื่อนจะเหมือนกับหมูเถื่อนคือว่า มันมีการนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาจำนวนมากคือเข้ามาเป็นกล่องนะครับเราเพิ่งจับกลุ่มมา บริษัทหนึ่งละกันที่ทำเรื่องของ free zone หนึ่งเข้ามาไม่ต้องเสียภาษีนะครับแล้วมีแล้วก่อนที่จะนำจำหน่ายต้องเพิ่มมูลค่าของเนื้อก่อน แต่ไม่มีการบิดครับประมาณหนึ่งร้อยรายนะครับที่เป็นลูกค้าของบริษัทนี้ทั้งรายเล็กรายใหญ่รายย่อยนะครับ ที่เราเช็คด้านการเงินนะครับหมุนเวียนสี่ปีที่เราเช็คเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับเฉพาะเนื้อที่เขาขายนะครับเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่เราตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดทีนี้บางรายเนี่ย เนื้อที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตนะครับมาอนุญาตภายหลังก็มีการซิกแซกกันโดยเจ้าที่รัฐ บางหน่วยบางคนนะครับสามหน่วยงานเนี่ยซิกแซกจนทำให้เนื้อนี่ขายได้ ถึงแม้เนื้อจะตกต่ำเนี่ยเขายังสั่งเข้ามาได้นะครับเดือนหนึ่งประมาณสัก วันละเฉลี่ยสามตู้นะครับสามตู้ก็ตู้ละ สองหมื่นห้าพัน กิโลประมาณเกือบเจ็ดสิบล้านกิโลนะครับที่เราตรวจสอบมานี่คือคือกระบวนการที่เกษตรกรจะรับผลกระทบนะครับ